Ho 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 ho!
เปิดไพ่ทาโร่ดูดวง สิบสอง ราศี ราศีไหนปัง ราศีไหนแป๊กต้องดู ตอนรับปีกระต่ายนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีด้วยการทำนายดวงโดยรวมประจำนะครับ ที่ปีพยากรณ์ด้วยการเสี่ยงทายจากไพ่ทาโร่ ซึ่งจะบอกเรื่องราวสำคัญเรื่องพิเศษของปีนี้ รวมไปถึงเรื่องที่ต้องควรระวังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ ให้กับเพื่อนๆสายมูทุกคนนะครับ ซึ่งจะมีอะไรไปดูกันเลยนะครับ ราศีเมษนะครับ หัวใจที่หวั่นไหวระส่ำระสายอาจจะยังเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของคุณ ภาวะของการไม่รู้เหนือรู้ใต้ ความเจ็บปวดที่ยังแพร่ขยายซึมเหมือนวงน้ำภายใน พร้อมๆกับความเปราะบางที่ใครอื่นไม่ทันได้สังเกตนะครับ อย่างไรก็ตามคุณควรที่จะตระหนักถึงเรื่องดีๆ ที่คุณมีอยู่ความมั่นคงในทรัพย์สินทุนทรัพย์ ความแข็งแรงของร่างกาย หรือว่าใครที่ยังเคียงข้าง แม้แต่มิตรภาพรอบตัวใช่ว่าคุณจะไม่มีสิ่งเหล่านั้น มันอาจเป็นข้อใดข้อหนึ่งนะครับ รวมๆปนๆกันมา แต่นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณพยายามคิดถึงมัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ คุณอาจจะต้องยอมรับว่าตัวเองไม่ได้ทุกอย่างที่มุ่งหวัง คุณอาจไม่สามารถพาตัวเองไปให้พ้นบางกรงขังข้างใน จิตใจสำนึกที่เต็มอิ่ม บางครั้งก็อาจบรรจุแต่ความโหยหาและความมุ่งหวังที่รู้อีกว่ามันไม่อาจจะเป็นจริงได้โดยง่าย ราศีพฤษภ ปีแห่งความสำเร็จทางด้านการเงิน ผลตอบแทนจากการทำงานหนัก ความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาจะได้รับผลรางวัล ชีวิตของคุณในปีนี้จะได้ทุ่มเทที่เป้าหมายอย่างมีความหวัง มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้คนร่วมแสดงความยินดี สิ่งน่าสนใจอีกอย่างนะครับ คุณจะได้แวดล้อมด้วยผู้คนที่มีความหวังร่วมไปกับคุณ ความหมายของไพ่นะครับ มีอีกอย่างก็คือแสดงถึงความอบอุ่นในครอบครัว หรือว่าความปิติยินดีของญาติพี่น้องวงวาน จึงมักหมายความว่าวาระการเฉลิมฉลองในทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ และคุณจะได้รักตระหนักถึงมูลค่าของทรัพย์สินที่ตนเองมี ราศีเมถุน งานคุณจะหนักถึงหนักมากในปีนี้ ปัญหาต่างๆจะรุมเร้า และคุณอาจจะต้องมองหาความช่วยเหลือที่รู้แน่แก่ใจว่าไม่มี สำหรับหน้าไพ่ใบนี้นะครับ มาจากตำนานกัวนาริของปารากวัย การออกตามหาลูกสาวที่หายไปโดยลำพัง จึงมีความหมายถึงความเครียด ความหวั่นไหว ภาระความรับผิดชอบ สิ่งที่พยายามจะรักษาเอาไว้ ประเด็นที่สำคัญนะครับ คุณอาจจะทับถมด้วยเรื่องราว นานาต่างๆสารพัดนะครับงานหลวง งานราษฎร์ไหนจะภาษีสังคม อีกเรื่องที่อยากสิ่งที่แบ่งเบาภาระนะครับ ทว่ารอบตัวคุณดูชุลมุนกันไปหมด สิ่งที่น่าสนใจนะครับ หลายครั้งความสำเร็จของคุณจะงอกเงยขึ้นมาจากความเจ็บปวดที่คุณแบกรับไว้ ดอกไม้ที่บานสะพรั่งอยู่รอบๆบริเวณทั้งหลาย ใครหลายคนอาจไม่ได้ทันสังเกตว่าคุณนั้นคือผู้ที่ถนอมก้อมเกียดูแลมา จึงมีช่วงเวลาที่เหนื่อยมากที่สุดในชีวิตนะครับ และระวังช่วงเดือนตุลาเอาไว้ ราศีกรกฎ หน้าไพ่ของคุณในปีนี้เป็นเรื่องราวของตำนานภรรยากะเลียนผู้ร้องขอความเป็นส่วนตัวจากสามีแต่เขากลับผิดสัญญาอย่างไรก็ตามสุดท้ายเธออาจจะต้องใช้ขนของตัวเองนะครับทอผ้าเพื่อช่วยเหลือสามีไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดภาวะอดทนการเสียความรู้สึกเสียใจการประสบกับเรื่องราวที่ทำให้ไม่อาจลืมเลือนได้ง่ายๆและเตือนให้ระวังคนผิดสัญญาชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับคุณอาจจะต้องทำใจสักหน่อยว่า จะมีเรื่องให้อกหักได้บ่อยๆอาจจะเป็นความผิดหวังกับคนที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจการเห็นท่าแท้ของคนหรือแม้แต่สถานการณ์ที่ได้เปิดเผยเรื่องราวออกมาทำให้คุณรู้ว่าความจริงคืออะไร ราศีสิงห์มีตำนานพื้นบ้านเดนมาร์กเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของนกไนติงเกลที่ร้องเพลงให้เจ้าของฟังจนตัวตายและนี่คือความหมายของหน้าไพ่ใบนี้ในปี สองห้าหกหก คุณอาจจะได้นกทั้งไนติงเกลตัวหนึ่งที่เจ็บปวดจากการพยายามทำความต้องการของใครๆอยากให้ตัวเองได้รับการยอมรับเป็นที่รักเป็นที่ห่วงใยหรือหวังให้มีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณแต่ก็ไม่แน่คุณอาจเป็นเจ้าชายที่ได้ยินเสียงเพลงนกร้องแต่ก็ไม่ได้ฟังมันนานอย่างจริงใจก็ได้นะครับคุณอาจเพิกเฉยในสิ่งที่ควรใส่ใจหรือตกใจในแห้วฝันแสนไกลจนหลงลืมที่จะอยู่ตรงหน้าอย่างไรนะครับไพ่ใบนี้สัมพันธ์ถึงความลังเลใจความไม่มั่นคงข้างในและการมองหาสิ่งที่ดีกว่าซึ่งยังไม่มาสักที ราศีกัน มีนิทานเดนมาร์กเรื่องหนึ่งนะครับเล่าถึงเด็กหญิงที่ลำบากยากจนต้องอดทนกับความเหน็บหนาวถูกทอดทิ้งในคืนหิมะตกหนักเป็นที่รู้จักกันในชื่อเรื่องเด็กหญิงไม้ขีดไฟนั่นคือเรื่องราวของไพ่ประจำตัวคุณในปีนี้แต่อย่าเพิ่งด่วนกลับไปจนกลัวนะครับเพราะว่าไพ่กำลังบอกคุณว่าในชีวิตของคนเราจะมีช่วงเวลาที่ต้องเหน็บหนาวเจ็บปวดอ่อนแอและปราศจากใครเคียงข้างหลายครั้งที่เราต้องการความช่วยเหลืออยู่เงียบๆอยู่กินกันทั้งน้ำตาไพ่ใบนี้นะครับเปิดขึ้นมาเพียงจะบอกคุณว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ไม่มีใครในโลกนะครับหรอกที่จะสุขได้ตลอดเวลาหรือพบแต่แสงแดดจ้าตลอดนะครับสิ่งที่สำคัญคือการมองหาสิ่งที่ประคองชีวิตให้ได้ในมุมมืดและเยียบเย็นเมื่อมีแต่ตัวเองจะต้องดูแลอย่างไร ราศีตุลหน้าไพ่ของคุณปีนี้นะครับเป็นภาพพู่กันวิเศษแสดงถึงความสำเร็จที่จะมาจากความมุ่งมั่นแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์และพลังอันฉาบฉวย วาระดีๆของการเริ่มต้นใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจึงจะเป็นปีที่คุณควรใช้พลังในตัวเองนะครับการเชื่อมั่นในสิ่งที่จะเป็นไปได้ไม่กลัวที่จะล้มเหลวไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่กลัวที่จะทำอะไรใหม่ๆในอีกครั้งในปีที่ผ่านมาหากคุณมีเรื่องย่อท้อนะครับหรือว่าถอดใจนะครับมีอุปสรรคปัญหาปีนี้สัญญาณที่ดีขึ้นมาแล้วนะครับหากมีโอกาสอะไรเข้ามาจึงรีบหยิบฉวยไว้อย่ากลัวที่จะไปต่อด้วยบันไดขั้นต่อๆไปจงมั่นใจที่จะเดินหน้า ราศีพิจิกมาแล้วนะครับไพ่แห่งความอบอุ่นและลึกลับเป็นไพ่ที่เหมาะสำหรับคุณมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เพราะนี่คือไพ่แห่งตำนานเยโมจาหรือพระแม่ผู้อุปถัมภ์สายน้ำตามชื่อเรียกตามภาษายูโรนาไนจีเรียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับชีวิตของคุณจะดำเนินไปแบบน่าใจหายใจคว่ำอยู่ไม่น้อยส่วนหนึ่งเพราะอารมณ์ของคุณเองอีกส่วนหนึ่งเพราะสิ่งแวดล้อมที่ถ่อตัวเป็นมวลกระทบเข้ามาแต่จะหนักเบาอย่างไรก็อยู่ที่ใจของคุณเองปกติแล้วคุณเป็นคนที่ราศีที่ใครๆก็อยากจะหยั่งใจได้ครั้นไพ่ประจำปียังเป็นเทวีแห่งท้องทะเลชีวิตปีนี้ก็ยังคงไม่ค่อยปกติธรรมดาเท่าไหร่นะครับคุณอาจจะพบรักเลิกลาพบเรื่องเหนือความคาดหมายมีคนปั่นป่วนกวนใจมีชีวิตโยกโยนไปมาแต่ที่แน่ๆคุณจะปลอดภัยในแบบฉบับของคุณ ราศีธนูคุณได้พบไพ่ที่ดีมากใบหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อปีนี้เป็นไพ่ที่มีสัญลักษณ์ของเทพโบวีเทพแห่งดวงอาทิตย์ของชาวซามิสวีเดนโดยเธอเป็นเทพีแห่งแสงสว่างฤดูใบไม้ผลิและสัมปติสัญชัญญะความหมายของไพ่บอกถึงเรื่องราวของความหวังความเติบโตการขยายพืชพันธุ์ความงอกงามในป่าสัตว์ที่แข็งแรงและสง่างามในภาพรวมจึงหมายถึงรากฐานของสิ่งที่จะไปสู่ความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นจึงเหมือนคุณได้รับพรจากเทพแสงอาทิตย์แม้ที่มีสิ่งใดยากลำบากสิ่งสิ่งนั้นก็จะค่อยๆผ่านไปคุณจะได้เริ่มต้นใหม่จะวางรากฐานสิ่งต่างๆไปทีละน้อยทุกก้าวจังหวะมั่นคงและยั่งยืน ราศีมังกรเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นใครๆก็จะมักหวาดกลัวกับสิ่งที่อาจจะสูญเสียหรือเหนืออาจจะเป็นรางร้ายแต่ในไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ของชาวหมีขาวเทพนิยายนอร์เวย์ที่สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การจบสิ้นของเหตุการณ์ใดๆอันหมายถึงเรื่องราวที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับชีวิตคุณใช่ว่าจะมีแต่ความมืดมิดเพราะบทสรุปของเทพนิยายคือความหวานชื่นบางครั้งเมื่อจมดิ่งลงไปในความฝันคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนแทบจะขาดใจตายแต่ในไม่ช้าคุณก็จะตื่นขึ้นได้พบรุ่งอรุณวันใหม่ได้รู้ว่าชีวิตยังมีฉากอื่นๆรอท่าและแสงตะวันก็จะสาดส่องมาอีกครั้ง ราศีกุมไพ่ของคุณในปีนี้เป็นเรื่องราวของดูอิดและกวางขาวดูอิดใครคือบุคคลในตำนานเซติกโบราณเป็นผู้นำทางศาสนาเป็นครูเป็นแพทย์เป็นผู้ที่มีที่ปรึกษาเป็นผู้พิพากษาและเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษศักดิ์สิทธิ์ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับจึงจะเป็นปีของการหวนคืนสู่รากเหง้าเก่าแก่บางอย่างการค้นหาการแสวงหาหรือให้ความสนใจเรื่องทางจิตวิญญาณมากขึ้นหลายคนในราศีนี้จึงอาจหันมาหานไพ่สนใจโหราศาสตร์สนใจเรื่องพลังงานลึกลับเข้าถึงความหมายของคำว่าจิตวิญญาณมากขึ้น ราศีมีน หน้าไพ่ของคุณปีนี้มาจากเทพนิยายญี่ปุ่น เป็นเรื่องราวของเทพเจ้าเล่าสาเก ในปีนี้นะครับ อะไรที่คุณเริ่มทำความรักความชอบ สิ่งที่เป็นความคิดผสมผสานการต่อยอดจากของเก่าเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ การใช้วัฒนกรรมบวกเข้ากับสิ่งที่มีคุณค่าเก่าเดิม จะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์มาก ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับของคุณจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ การไม่ปล่อยให้ถ้วยของตัวเองนั้นว่างเปล่า และก้าวย่างที่จะสู่ความสำเร็จในอีกไม่ช้า เอาละครับคำถามนะครับ ผมถามว่าเทพโบวีนะครับ เทพแห่งดวงอาทิตย์ของชาวซามินะครับ เป็นเทพแห่งราศีใดนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม